สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ สำหรับในช่วงเย็นวันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่กระทรวงศึกษาธิการร่วมกับภาคีเครือข่าย จัดสัมมนาวิชาการว่าด้วยเรื่องการสอนวิชาประวัติศาสตร์ไทย สำหรับการศึกษาในศตวรรษที่ สิบเอ็ด พร้อมเดินหน้าพัฒนาการสอนวิชาประวัติศาสตร์ ส่งเสริมการคิดเชิงวิพากษ์ในห้องเรียนค่ะ นางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเปิดการสัมมนาวิชาการ การสอนวิชาประวัติศาสตร์ไทย สำหรับการศึกษาในศตวรรษที่ สิบเอ็ด ที่ศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธร องค์การมหาชน สำหรับการสัมมนาในครั้งนี้ค่ะ จะเป็นการเตรียมความพร้อมด้านความรู้และการสร้างเครื่องมือการเรียนการสอน ให้แก่ครูประวัติศาสตร์ เพื่อส่งเสริมการคิดเชิงวิพากษ์ในห้องเรียนและสนับสนุนให้นักเรียนมีส่วนร่วมมากขึ้นในการเรียนประวัติศาสตร์ โดยการใช้เนื้อหาแบบบูรณาการ กระทรวงศึกษาธิการมีนโยบายและจุดเน้นการพัฒนาวิชาประวัติศาสตร์ เพื่อส่งเสริมการคิดเชิงวิพากษ์ในห้องเรียน และสนับสนุนให้นักเรียนมีส่วนร่วมมากขึ้นในการเรียนประวัติศาสตร์ โดยการใช้เนื้อหาแบบบูรณาการ จึงหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผลจากการประชุมสัมมนาในครั้งนี้ จะเป็นการจุดประกายขยายพรมแดนความรู้ทางประวัติศาสตร์ มนุษยศาสตร์ และโบราณคดี ได้แนวทางการนำไปประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอนประวัติศาสตร์ รวมทั้งสร้างเครือข่ายทางวิชาการ ที่จะร่วมกันสร้างการเปลี่ยนแปลงการศึกษาประวัติศาสตร์ เพื่อพัฒนาคุณภาพของเด็กและเยาวชนไทย สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ.จึงร่วมกับศูนย์ภูมิภาคโบราณคดีและวิจิตรศิลป์ในองค์การรัฐมนตรีศึกษาแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือซีมิโอสปาฟาและศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธรองค์การมหาชน จัดการประชุมสัมมนาวิชาการเพื่อเป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้แนวทางการสอนประวัติศาสตร์สำหรับโลกในศตวรรษที่ สิบเอ็ด เพื่อให้ครูผู้สอนบุคลากรทางการศึกษาและผู้ที่เกี่ยวข้องได้รับทราบนโยบายการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ แนวทางการนำนโยบายไปสู่การปฏิบัติ ข้อค้นพบใหม่ทางการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ รวมทั้งการสร้างเครือข่ายของครูผู้สอนประวัติศาสตร์ โดยมีการบรรยายพิเศษในหัวข้อ ภูมิหลังการสอนประวัติศาสตร์ และแนวทางการถ่ายทอดองค์ความรู้ โดยศาสตราจารย์พิเศษศรีศักดิ์วัลลิโภดม นักประวัติศาสตร์ไทยชื่อดังของไทย นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีกิจกรรมที่หลากหลายประกอบไปด้วยการบรรยาย การสัมมนาจากวิทยากรที่เป็นนักประวัติศาสตร์ และนักวิชาการชั้นนำของไทย รวมถึงการจัดนิทรรศการของหน่วยงานและองค์กรต่างๆเป็นต้นค่ะ